ลูกสาวแป๋ว เอ้ยลูกชาย ลูกชายแป๋วมีลูกชายสองตัว มีตัวสีดำกับตัวสีเห่าทำไมล่ะ อย่าเสียงดัง ห้ามเห่าโอเคนะห้ามเห่าห้ามเสียงดังอือหือห้ามโดด เตะเตะ sit sit พูดง่ายๆพูดง่ายๆพูดง่าย
ไปโรงเรียน
ๆง่าย
ไปโรงเรียนมาแล้วรับ
ๆรังภาษาไทยฟังรู้เรื่องเนอะเพราะเจ้าของเป็นคนไทย ใช่ไหมนู่น มีลูกชาย ดื้อดื้อลูกชายก็ ตัวนั้นก็กินอะไรไม่รู้ทั้งวัน เคี้ยวทั้งวัน ไม่ได้ดื้อนะ ดิวขูดขาคุณพี่ เป็นรอยหมดเลย ดูบรรยากาศในบ้านน้องแป๋วก่อน
ถ้าไม่งั้นเรานี้ที่เราไปข้างนอกเลย
ดูรูปแต่งงานเขาหน่อย
ถ้าพี่ไปทำงานนะเออ
รูปแต่งงาน
รอจนถ้ากลับบ้านรีบกินใหญ่เลย
ตอนน้องแป๋ว ตอนแป๋วยังอายุเท่าไหร่เนี่ยสาวๆเหรอเนี่ย
28
28หรือปิ๊งปังน่าดูเนี่ยสวยน่าดูเลยนะ ดูรูปแต่งงานเขานู่นเป็นห้องออกกำลังกายเหรอนู่นน่ะ แล้วมีไว้ทำไมเหรอ
มีคนอ่ะ
<laughs> มีไว้ออกกำลังกาย
มีครบเลย เอาให้นั่งดู
เอาไว้นั่งดูไว้ให้แป๋วนั่งดูนู่น โอ้โหนู่น
ไปเดินก่อนไหม
นู่นห้องออกกำลังกายเขานู่นนู่นนู่นอ้าวพี่คิมก็จะมาเดินนะ10 นาทีนะพี่คิมบ่าย 2ครึ่งละจะครึ่งแล้วมัน late ไปครึ่งชั่วโมงอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะสาย เดี๋ยวกลับบ้านรถจะติดนู่นห้องออกกำลังกายเขา
เออถ้าอย่างนั้นแป๋วไม่ต้องไปเดินนอกแล้ว
เออ มีครบทุกอย่าง
ทุกอย่างอยู่ในนี้ทำได้แล้ว
ดูบรรยากาศเนี่ยแล้วมีครบทุกอย่างแล้วทำไมอ่ะ
ทุกอย่างแล้วไม่ต้องไปเดินนอกบ้าน
บ้านหนูก็หนูไม่ออกไม่เคยออกแฟนหนูเขาเข้าแต่นั่นแทนนี่
จ้าเอ๊ะเดี๋ยวดื้อนะรู้ไหมอยู่เฉยๆไว้
ในยิมเขาเข้าแต่แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เข้าแล้วเพราะว่ากลัวเป็นมะเร็งนะกลัว
ดู หลังบ้านก็กว้างดู ดูพาไปดูหลังบ้านอันนี้หลังบ้านอันนี้มีห้องโอ้เขามีห้องแบบนี้อีกข้างนอกอีกนี่ก็มีห้องข้างนอกแบบนี้อีกนะพี่คิมเขามีห้องแบบนี้อีก
ไปหลังบ้านก่อนไป
เนี่ยเห็นไหมน่ะ
ไปด้วยไปเดี๋ยวเรียกเปิด
แล้วก็หลังบ้านเขาก็เป็นอย่างนี้หนูก็กว้างอยู่นะนี่หลังบ้านน่ะนะ
นี่ค่ะรองเท้านี่
บ้านกว้างอยู่หลังบ้าน
สวยอะ
ให้เดินเรามาตามให้ใส่รองเท้าก็ได้ให้ใส่รองเท้าเราก็ได้
ไม่เป็นไรหนูไม่เดินหรอกเออหลังบ้านกว้างอ่ะที่
เออหลังบ้านก็กว้างอยู่นะ ตัวนี้มาทำไมตัวเนี้ย
อ๋อนี่ตัวเลย
อีกตัวหนึ่งทิ้งก็ได้ไงล่ะแหม
เขาแต่บ้านเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
เอออย่าโดดเจ็บ ขาลายหมดแล้วนี่ตะกุยเนี่ย หมาตะกุย บาร์บีคิวครับ
ดอกไม้ชอบดอกไม้น่ารักเลย
บ้านนู้นก็เลี้ยงหมา นี่ส้มนี่เด็ดกินได้เลย บ้านนู้น <laughs> เด็ดจากบ้านนู้นมา อันนี้หญ้าปลอมแป๋วบอกหญ้าปลอมไม่ใช่หญ้าจริง ดูบรรยากาศ
ไม่ได้ปล่อยหมาไปก่อน
เอาไว้ให้หมาโดยเฉพาะใช่ไหมลูกชาย
ใช่ที่ทำนี่คือให้หมา
ก็บ้านพื้นที่กว้างแล้วหมาแล้ววิ่งเล่นได้เลยนี่
ใช่
ในห้องนี้ก็คือเอาไว้ให้หมาเวลาเราไปทำงานอะทำให้หมาเมื่อก่อนเป็น
เออ อ๋อ
patio อย่างเดียว
อ๋อ ก็ทำไว้ให้หมา
ไปเลย
เขาเข้าใจทำอยู่ เขาทำไว้ให้ลูกชายเขาโดยเฉพาะเลยสองตัวน่ะ ลูกเขานอนด้วยกันทุกวัน
เอ้ยหนูชอบต้นไม้นี้น่ารักดี
อืม
แหม
ปล่อยให้หมาวิ่ง
สองผัวเมียนี้
สอง
จูบกันบ่อยนะ
จูบกันบ่อย <laughs> อิจฉา
อิจฉา
ตาร้อน อย่างนี้เป็นโรคอิจฉาขี้อิจฉาคน
ถ้าเห็นต้นมะกรูดเรายัง
ไหนอ่ะ
ไว้เป็นความภาคภูมิใจมากเพราะเป็นอย่างเดียวที่ขึ้น
เป็นอย่างเดียวที่ขึ้น มะกรูดมันทนความร้อนได้
เพิ่งเอาของคุณ
สองชั้น
ขึ้นสวยอยู่นะ
ฮะ หลังบ้าน พื้นที่เยอะอยู่ แต่นี่เขาปูหญ้าแบบนี่ไง
ใหญ่
ปูหญ้าแบบ
หนูชอบดอกอันนี้จังเลย
Stop stop stop
ดูสิดูความรักของเขา
ดูความรักของเขา
เอ้ยตายแล้ว
ออกมานอกบ้านเลยหลังบ้าน
เออหวานออกมานอกบ้านเลยเหรอแป๋ว
หวาน หวานหวานมากเลย
เออ
หลังบ้านก็มี
อืมใช่ไหม
ไม่รู้หน้าบ้านมีหรือเปล่า
เออ
กำลังหาอยู่
กำลังสร้าง
นู่นมีนั่งอยู่
แป๋วบอกสร้างภาพน่าดู <laughs> ดูข้างๆบ้านก็กว้างเนาะ
แต่บ้านอะไรนะต้นชอบ
อ่า อืม เอาไว้ให้หมาโดยเฉพาะ แต่หมาตัวเล็กไม่เท่าไหร่หรอกหมาตัวใหญ่ดิเข้าบ้าน มีขนมไว้ให้หมาด้วยนู่น อันนี้ของหมาหมดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ของหมา ที่นอนเธอเหรอทำไมเธอได้นอนที่นอนดีขนาดนี้เนี่ย ฮะ บรรยากาศดีนะ น่าจะเป็นคู่ผัวเมีย
ไม่มันอยู่กันสองคนมันก็คงลืมไปแล้วมันนึกว่าเป็นคู่ผัวเมีย
เอาเป็นคู่ผัวเมียจริงๆแหละ ฉันชอบผู้ชายค่ะบอกสิ <laughs> ดู
ผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน
ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน อันนี้ของฉันยำ บรรยากาศ ชอบโซฟานู้นหรอยังไม่ได้นั่งเลย เป็นขนๆน่ะ
ไม่อันนั้นต้นนั้นก็ให้หมาเหมือนกัน
ให้มา <laughs> ตายแล้ว
พี่หาโซฟาที่ไหนสวยนะหนูชอบ
ชอบตู้โชว์อันนี้
อะไรนะ
พี่สั่งโซฟามาจากที่ไหนอะ
โอ้ยอันนี้นานแล้วมันเก่าแกไม่ไอ้ที่ฟาร์เมอร์มาร์เก็ตที่ซานโฮเซ่อะ
โอ้ย หมาเธอออกมาแล้วแป๋ว นี่ชอบตู้โชว์นี้
ใช่มันเอาเอ็มไม่รู้
แล้วก็บันไดขึ้นไปนู่น แล้วก็นี่กระจก
ไม่เราสั่งทำมาไงแต่มันเก่าเราก็เลยเอาให้มาปลูก
นู่น
นี่หนูชอบนะเนี่ยเพราะหนูกำลังจะไปดูที่ฟลอสั้นอยู่
นี่ นี่ กระโดดเลยก่อนเพื่อนเลย
favorite spot ของเขา
เออ
จ้องหน้าต่างทุกวัน
นั่งจ้องหน้าต่าง
นั่นเราทำนั่นเราขาดแล้วเราถึงเอานั่นติดอะผ้าม่านขาด
วิ่งทั่วบ้านเลย
โอ๊ย
ดู
ลืมปล่อยมาได้มานี่มานี่มานี่
ลืมตัวปล่อยหมาออกมา
เออ
แต่งต้นไม้ดอกไม้โซฟา
แพ้จะเอาน้ำไปกินในรถไหม
เอาชาก็ได้ เอาชาก็ได้
แน่นอนพี่แพทควรจะ
เอาไปไป
เราไม่วิ่ง
ไปนี่วิ่งนาวแล้ว ไป
ไปไปไป
เก็บอันนี้หนูเอาไปไป
เข้าห้อง